สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยและก็ฝั่งลาว และผู้อยู่ต่างประเทศทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทยครัวพาเลาะครับ สำหรับมื้อนี้กะ ที่พาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง วิถีชีวิตการอยู่หา การ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะครับเนาะวิถีชีวิต การประกอบอาชีพ ว่าแม่นประกอบอาชีพประกอบอาหารเนาะ ดำรงชีวิตของเฮาแต่ละมื้อแต่ละเว็น มื้อนี้ แม่บ้านว่าสิเฮ็ดอัน ปลานิลลุยสวนนะครับเนาะหรือว่าปลานิลอบสมุนไพรนะปลานิลอบสมุนไพร ครับ ก่อนสิไปเบิ่งเฮาก็ ขอกำลังแรงใจจาก พ่อแม่พี่น้อง ทุกผู้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำได้ด้วยครับเด้อ พร้อมแล้วเบิ่งนำกันได้แล้วครับไปครับพุ่นในครัวของเฮาพุ่นล่ะครับ นี่แหละครับมาเบิ่ง วิธีทำปลานิลลุยสวนนะครับเนาะ หรือว่าปลานิลอบสมุนไพรนะครับนี่ครับคลุกใส่ ซอยเป็นชิ้นๆคลุกใส่กับแป้ง มาทอดให้มันกรอบๆดูครับเนี่ย
อยากได้กระซ้อนที มาให้นะ
ปลานิลลุยสวน เดี๋ยวพอได้อยู่ได้กินนะครับ เราก็ไปค้างไว้มันสะเด็ดน้ำนะครับเนาะ สะเด็ดน้ำมัน แล้วชุดใหม่โรยไป โรยลงไป
แบ่งกับสองดอกพอกระเทย
โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้ากับ ไปเตรียมเครื่องแล้วครับบัดนี้
ผู้ใดเขาเอาหมวดผู้ใหญ่บ้านไหมบ่
เดือดบล็อกๆรอไม่สุกนะครับ อุปกรณ์เครื่องเราไป ล้างน้ำอยู่ครับ ล้างน้ำเสร็จเราก็มาซอยนะครับ นี่ นะครับอุปกรณ์ก็มี มะม่วง ขิงแล้วก็หอม บัวครับหอมหัวแดงกลาง พริกสดๆครับนะ
นี่ตะไคร้กัน
เดี๋ยวครับเรากลับมาซอยเครื่อง ดูครับนี่เครื่องเคียงนะครับนะ อากาศหนาวๆต้องกินแบบนี้แหละครับ ปลานิลลุยสวนนะ หรือว่าปลานิลอบสมุนไพรนะครับเนาะ มากด้วยสมุนไพร แต่ว่าถ้าเรามีมะม่วงแล้วเราบ่ใส่บักนาวก็ได้ครับบ่ต้องเอาบักนาวมาซอยเนาะ เพราะมันเปรี้ยวเหมือนกัน แต่ว่าขาดไม่ได้คือ ขิงนะครับขิงกับหัวหอมกับตะไคร้ ใกล้จะสุกแล้ว เฮ็ดกินภายในครัวเรือนของเราเนาะครับเนาะเบิก เราไม่ได้ทำค้าทำขายอะไร เฮ็ดน้อยๆพออิ่มนี่แหละครับ เสร็จแล้วก็รอเสิร์ฟนะครับเนาะบัดนี้ เรียบร้อยครับ ปลานิลลุยสวน
อืม
มาเด้อแซ่บๆมากันบัดนี้ โอเคครับสำหรับที่นี้ก็ สวัสดีครับ